สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็จะมาเอาสูตรบนเดินดีเข้ามาแล้ว สิบห้า งวดติดมาให้ท่านผู้ชมค่ะ สายวิ่งสายเหนื่อยเอาไปวิ่งบนอย่างเดียวได้เด้อค่ะบ่ต้องลงล่างนะคะ เป็น สอง ตัวมา หนึ่ง ตัว สอง ตัวมาตัวเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำคือเก่าค่ะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าเพื่อบ่เป็นการขาดตอนหรือว่าการอ่า รับชมรับฟังต่อต่อเนื่องเนาะค่ะท่านผู้ชม เข้ามาแล้ว สิบห้า งวดติดท่านผู้ชมลองเบิ่งสถิติย้อนหลังที่ใจบุญเขียนให้เนาะค่ะ งวดที่หนึ่งที่เพิ่นเริ่มให้เลยอีหลีนะคะให้ห้ากับศูนย์มาค่ะท่านผู้ชม มันก็เข้าที่ห้านะคะ ค่ะผู้ใดที่เอาสายวิ่งสายเหนื่อยก็คือ จับตามองตรงนี้เลยนะคะ ก็เข้าที่หลักห้านะคะนี่ ออกสี่ห้าสามนะคะ อืม ส่วนงวดที่สองนะคะเพิ่นยังให้มาที่เจ็ดกับสองงวดนี้เขาทั้งสองโตเลยค่ะ เพราะว่างวดนั้นออกเจ็ดแปดสองนะคะ วงกลมไปที่เจ็ดกับสองงวดนี้ก็เข้าเจ็ดกับสองนะคะ อันนี้ก็คือว่าบนเดินดีเด้อค่ะ สามารถเอาไปวิ่งได้นะคะ เอาไปวิ่งได้เลย ไม่เสียตังค์แน่นอนได้แน่นอนเหรอเขาก็มาถ้าเบิงตัวประกบ เลขออไม่ประสงค์ออกนามหรือว่าเลขวิ่ง สิบห้า ล้านเมื่อกี้เนาะค่ะท่านผู้ชมจ๋ามามาเบิ่งงวดที่สามกันเลยนะคะ งวดที่สามให้เก้ากับสี่อ่าให้เก้ากับสี่นะคะ เขาที่สี่ค่ะงวดนั้นเลขออกสี่เจ็ดแปดนะคะ นี่เอาใจซ้ายวิ่งนะคะซ้ายวิ่งบนอย่างเดียวผู้ใดมักเลขวิ่งต้องเบิ่งคลิปนี้ห้ามพลาดจากคลิปนี้เด็ดขาดบ่สั้นสิพลาดแน่นอนนะคะ เข้ามาแล้วสิบห้างวดติดรอลุ้นงวดงวดสิบหกเนี่ยจะเข้าหรือจะหลุดนะจ๊ะก็คือเดี๋ยวเอาย้อนหลังให้เบิ่งก่อนบางคนก็ว่าโอ้ไม่ต้องเฮ็ดย้อนหลังดอกลูกบางคนก็ว่าเฮ็ดย้อนหลังให้เบิ่งแน่เอามาเปรียบเทียบกันเพื่อที่จะได้เอามาเบิ่งงวดนี้ว่าสั่นก็จะเอาใจไว้ดีใจบุญก็ได้ก็เลยต้องเฮ็ดนำนะคะแล้วก็เอางวดใหม่ให้พร้อมเนาะค่ะเฮามาเบิ่งงวดที่สี่ค่ะ งวดที่สี่ให้สองกับเจ็ด งวดนั้นออกแปดหนึ่งสองเข้าไปที่สองบนเหมือนเดิม วงกลมไว้เลยจ้า ปึ๊บ จ้านี่เด้อเดี๋ยวเจะบุญเฮ็ดถือไว้หนึ่ง สองสามสี่เข้ามาแล้วตอนนี้สี่งวดยังไม่ยังไม่หลุดนะคะ อ่าก็คือ งวดที่ห้านะคะ ให้ศูนย์กับห้ามานะคะ ปรากฏงวดนั้นออกสองศูนย์สองก็เข้าไปที่ศูนย์นะคะ นี่ ปึ๊บงวดนี้ก็ขีดถูกอีกจ้ะโอเค ต่อไปงวดที่หกนะคะ งวดที่หกให้ สี่กับเก้านะคะ งวดนี้มาอุ้ยอวยหัวนะคะ เลขออกสี่สี่หกค่ะ ได้สองเด้งเลยค่ะ งวดนี้เนาะ สองเด้งไปเลยสำหรับสายวิ่งสายแล่นนะคะ สายเหนื่อย โอ้ยท่านผู้ชมมุนมานขึ้นงูอีกแล้วแม่แดงจึงคืงเต็มแขนอยู่ค่ะ เมื่อคืนนี่ก็คืนฝนตกมื้อนึงฝนก็รินมันหยุดไปแล้ว ตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดอยู่นี่พุ่นน่ะเป็นปื้อเป็นปานเป็นปานอยู่ มีแต่ปามใหญ่ๆแหมคุณพ่อคุณแม่โอ้ยเนาะทรมานเด้เนาะมุนมานเอ้ยมาขึ้นอีหยังคนยามนี้เนาะ ที่ได้ไปฉีดยาแก้แพ้ได้นี่เนาะ เฮาไปต่อกันที่งวดที่เจ็ดค่ะ งวดที่เจ็ดให้ศูนย์กับห้านะคะ ปรากฏเข้าที่ห้านะคะ ปึ๊บงวดนั้นออกเก้าห้าหนึ่งงวดที่เจบุญถึงสามตัวนี่จ้ะโอเคเนาะ อ่ะ เฮามาเบิ่งงวดที่แปดกันเลยยังให้ศูนย์กับห้าอีกเช่นเคยค่ะบนนะคะก็เข้าไปที่ศูนย์เหมือนเดิมมันออกเก้าเก้าศูนย์นะคะออกเก้าเก้าศูนย์งวดนั้น อืม ทีนี้งวดต่อมาก็คืองวดที่เก้านะคะตอนนี้ยังไม่หลุดเลยยังติดมาติดติดนะคะ ยังไม่หลุดเลย งวดที่เก้าให้เก้ากับสี่ค่ะ วงกลมไปที่เก้า มันก็เข้าสู่มันก็ออกศูนย์เก้าเจ็ดค่ะอีพ่ออีแม่ออกศูนย์เก้าเจ็ดเด้อ ต่อไปงวดที่สิบค่ะให้เจ็ดกับสองงวดนั้นออกเจ็ดห้าเจ็ด เข้าที่เจ็ดเหมือนเดิมงวดนี้ได้สองสองเด้งปุ่นเด้อนี่เด้อ เริ่มขีด งวดนี้ได้เจ็ดสองเด้งผู้ใดที่วิ่งบนนี่สุดยอดมากนะคะสุดยอดมากๆเลยต่อไปเรามาดู นี่งวดนี้ งวดที่สิบเอ็ดกันนะคะ ปึ๊บ นี่ งวดที่สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวมันหลายกล่องแป๊บนึงงวดที่สิบเอ็ด ให้มาที่สี่กับเก้าค่ะ งวดนี้ก็ออกอีกค่ะ ออกสี่สองเด้งเลยออกห้าสี่สี่นะคะเข้าสองตัวนี่ท่านผู้ชมล่องเบิงเด้อค่ะล่องวิ่งเบิงเด้อคันผู้ใดมีตัวประกบก็เอามาจับเนาะค่ะคือจังเพิ่นให้สี่กับเก้ามาเออเฮาว่าสี่มาแห้งเฮาก็จับสี่คันเฮาว่าเก้ามาแห้งเฮาก็จับไปที่เก้าเด้ออีพ่ออีแม่จ๋า เฮามาเบิ่งงวดที่สิบสองค่ะให้เก้ากับสี่งวดนี้ก็เป็นเงินเป็นทองอีกค่ะ ออก เก้าเจ็ดเก้างวดนี้สองเด้งอีกแล้วค่ะสองเด้งอีกแล้วนะคะ งวดนี้ก็มาตรงกัน อีกเนาะค่ะ ต่อไปงวดที่สิบสามค่ะ ให้แปดกับสามเลขออกศูนย์หกสามค่ะท่านผู้ชมเข้าไปที่สามนะคะ โอ้คือว่าเก่ามาแห้งเนาะเก่าเดินดีแล้วก็สามถือว่ามาดีอยู่เด้อ่ะงวดที่สิบสี่ค่ะ ให้สามกับแปดค่ะ เลขออกสามเก้าห้ายังเข่าอีกค่ะยังบ่หลุด วงกลมไปที่สามวงกลมไปที่สามงวดล่าสุดเมื่อกี้นี่นะคะก็คือ งวดที่สิบห้าค่ะ <coughs> ก็คือให้แปดกับสามโอ้แปดกับสามเดินดีค่ะท่านผู้ชม เข้าไปที่สามอีกค่ะ ออกหกศูนย์สามนี่ค่ะท่านผู้ชม โอ้โหสุดยอดมากเข้ามาเบิงงวดนี้ที่นี่ว่าเพิ่นให้ตัวใดนะคะ แล้วก็ลองเอาไปวิ่งเบิงเด้อให้มาแล้วแทนแทนแทนเลขที่ออกก็คือนะคะ งวดที่สิบหกนะคะ ก็คือบนเดินดีเข้ามาแล้วสิบห้างวดติดนะคะ ห้ามพลาดผู้ใดที่พลาดชมคลิปนี้งวดสิมาเนี่ยสิบ่ถูกเลขเด้สิบ่ได้เงินเด้อีพ่ออีแม่ต้องเบิ่งให้จบคลิปเท่านั้นนะคะ งวดนี้ให้มาแล้วก็วงก็เขียนไปเลยนะคะปึ๊บปึ๊บงวดนี้ให้เก้ากับสี่เด้อฝนตกลิ้นมาอีกเหรอลูกไปโรงเรียนไปส่งลูกมาวันนึงเห็นไหมแม่อยู่ยังไงเนาะลูกน้อยน้อยนี่เนาะอบตน้อย รอนะคะ รอผลนะคะ ว่าจะมาตัวไหนก็คือย้ำอย่างเดียวนะคะ เป็นสูตรบน สูตรบนอย่างเดียวของคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะเพิ่นบ่อยากเปิดเผยดอก เพิ่นให้แต่ตัวเลขมานั่งเว้าเอาโลดว่าซั่นเพิ่นว่าคือมันยังบ่พลาดก็เลยอยากเอามานำเสนอคุณพ่อคุณแม่ นี่ล่ะ เนี่ยแคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปหน้าจอไว้ชอบจัดขัดผ่านนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น แต่ว่าแนวทางทั้งนี้ทั้งนั้นก็เข้ามาแล้วสิบห้างวดติดติดนะคะ เอาแคปไว้แคปไว้พ่อแม่ตรงอกตรงใจ ไปจับเลยถามว่าติดเก้างวดนี้ใจบุญมักที่เก้าศูนย์และเก้าหนึ่งนะคะอ่าถ้ามักติดสี่ใจบุญจะมักไปที่สี่หนึ่ง สี่หนึ่งแล้วอะไรเอ่ยสี่หนึ่งแล้วก็สี่สองอย่างนี้ไหมน่าจะมาไหมเลขสี่อ่ะตัวว่าหนูว่าสี่นี่ปัญหามากดอกงวดนี้น่าจะเป็นเก้ามากกว่า คิดว่าอันนี้คือชอบส่วนตัวของใจบุญนะคะ อันนี้ก็คืองวดวันที่สิบหกมีนาเด้อเขียนไว้ก่อนเด้ออันนี้คืองวดสิบหกมีนาสิบหกมีนาหกเจ็ดก็คือให้ที่เก้ากับสี่นะคะ เข้าใจนะคะคุณพ่อคุณแม่นี่ เข้าใจได้นะคะ ก็คืองวดสิบหกมิถุนาคมโอ้ยสิบหกมีนาคมสันดอก โอ้ยบ่ผิดบ่ถือเป็นมุนมานละฝนตกกินยาอะไร สมองเบลอสมองกลับ ไม่รู้เป็นอะไรตอนนี้นะคะ ให้มาแล้วนะคะ งวดสิบหกมีนาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ให้ที่เก้ากับสี่นะคะ คุณพ่อคุณแม่แต่ถามคุณแม่ว่าคุณแม่ชอบเก้ามากกว่าสี่เด้อไปเบิ่งเลขติดติดเก้าไว้นะคะ จับลอตเตอรี่นะคะ ไปเบิ่งเมื่อกี้นี่ลอตเตอรี่มาแล้วนะคะ ก็ตามที่มักส่วนตัวก็คือมักเก้าหนึ่งและเก้าศูนย์นะคะ เท่านั้นนะคะ อันนี้คือชอบส่วนตัวของหนูนะคะ ตามที่ถามคุณแม่ท่านมา คุณแม่ว่ามักเก้าเออติดเก้าเจบุญก็จะมักอยู่ที่เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์เท่านั้นเองจะแก้มือเก้าหนึ่งค่ะงวดเมื่อกี้นี่เจ็บหลาย แล้วก็จะเอาลองมาประกบกับเลขสิบห้าล้านของเพิ่นนะคะท่านผู้ชมจ๋าเอาสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ เวลาก็พอสมควรแล้วเนาะค่ะ ฝนก็ตกลิ้นจากจากมาแล้วมุนมานก็ขึ้นที่ไปกินยาได้บัดนี้แม่ ขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะ ถูกหวยรวยเบอร์รวยยกช่องไปด้วยกันกับใจบุญอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็รอตัวเลขน้องไส้แอดฝัน หรือว่าแอดฝันต่อไปนี้ใจบุญจะว่าบอกความฝันให้ฟังแล้ว ให้โทรมาสอบถามเองนะคะกับงวดเมื่อกี้นี่ก็ฝันได้สามตัวตรงนะคะอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ